ถ้าเราเข้าสังคมเป็นนะ เราจะไม่ไปทุกงานที่ถูกชวนครับ แต่เราจะไปเฉพาะบางงานที่เราคิดว่ามันสามารถสร้างโอกาสให้เราได้ คนที่คุณต้องการอยากจะเจอ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าจ้าง เป็นลูกค้าที่พร้อมจ่ายเงินให้กับคุณเนี่ยเขาชอบไปอยู่ในสังคมไหนคำถามนี้คุณอาจจะต้องถามตัวเองก่อน เพราะถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้เจ้าของธุรกิจที่กำลังเริ่มต้นสร้างแบรนด์ แต่คุณไปเข้าเธคเข้าบาร์โอเคมันไปได้ไหมไปได้ครับ แต่มันสร้างโอกาสไหมมันอาจจะไม่ได้สร้างให้คุณ เพราะในบรรยากาศแห่งนั้น ทุกคนมีจุดประสงค์เดียวขึ้นมาเพื่อหาความสนุกไม่ได้หาเพื่อมาคุยเรื่องสาระหรือดีลธุรกิจ ในหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าสังคมเป็นเนี่ยคุณจะสามารถสร้างโอกาสจากสังคมนั้นได้ โอกาสในที่นี้อาจจะเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นจากการจ้างงาน โอกาสในเรื่องของการซื้อสินค้า คือถ้าคุณรู้จักงานที่เราไปแล้วเกิดโอกาสเนี่ยมันจะทำให้คุณไปถูกงานครับ และที่แห่งนั้นก็จะผลิตโอกาสให้คุณ ผลิตงานให้คุณ ผลิตรายได้ให้กับคุณอย่างแน่นอน